ช่อง Scary ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Oradour-sur-Glane อนุสรณ์ความโหดร้ายในฝรั่งเศส Dark Tourism หรือการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์อันน่าสลด ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติจากธรรมชาติ หรือโศกนาฏกรรมอันเกิดจากมนุษย์ก็ตาม ซึ่งหนึ่งในจุดหมายปลายทางของ Dark Tourism ในประเทศฝรั่งเศสคือ Oradour-sur-Glane Oradour-sur-Glane อนุสรณ์และพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของหมู่บ้าน ที่เคยตกเป็นเหยื่อของนาซีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนกลับไปในวันที่ สิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน Oradour-sur-Glane ในจังหวัดโอตเวียน โฮเวียน ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของนาซีในยุคนั้นได้ถูกทำลายย่อยยับ เหยื่อเคราะห์ร้ายที่โดนนาซีหน่วย เอส เอส สังหารอย่างโหดร้าย มีทั้งการกราดยิงหรือจับรวมกันไปเผาทั้งเป็นในโบสถ์ ซึ่งก็คือชาวบ้านจำนวน หกร้อยสี่สิบสอง คนไม่เว้นแม้แต่เด็กๆ มีเพียงผู้หญิงคนเดียวและผู้ชาย ห้า คนที่รอดชีวิตในวันนั้น และจากวันนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่เคยมีใครไปอยู่อาศัยอีกเลยจวบจนกระทั่งปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในช่วงหลังจากสงครามโลกยุติลง ประธานาธิบดีชาร์ลเดอโกลแห่งฝรั่งเศสได้สั่งการให้คงสภาพหมู่บ้านที่ถูกทำลายไว้ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์และพิพิธภัณฑ์ถาวร สร้างความตระหนักเตือนใจแก่คนรุ่นหลัง ถึงความโหดร้ายจากสงครามที่หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกไม่ว่ากับใครหรือที่ใดก็ตาม หมู่บ้านในวันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ปัจจุบันที่นี่ยังคงเป็นเมืองร้างชาวเมืองได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในเมืองใกล้ๆ แม้จะมีการสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ที่นี่ก็ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนจนไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ดี Scary ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ